กระแสไอ้ไข่แรงไม่หยุด อยู่วัดไหนคนแน่นเอียดที่นั่น คอหวยแห่ขอเลขเด็ดแก้บนตรึม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านไปที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ไปที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามนะคะ ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่วัดแห่งนี้มีไอ้ไข่เช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกนะคะ จะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาขอโชคขอลาภ ในขณะเดียวกันก็เดินทางมาแก้บน คึกคักเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านนางสาวชูศรีสุจริตธรรมอายุห้าสิบสองปีนะคะ เปิดเผยว่า ทราบทางโซเชียลว่าที่วัด แห่งนี้นะคะ มีไอ้ไข่จึงเดินทางมา กราบไหว้ ขอโชคขอลาภนะคะ กับไอ้ไข่นะคะ ครั้งนี้บอกว่าได้เลขมงคลเลขเด็ดนะคะ สี่เจ็ดนะคะ กลับไปนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ บอกว่าถูก รางวัลจำนวนหนึ่งนะคะ ครั้งนี้จึงมาเช่ากรอบรูปไอ้ไข่รุ่นทวีทรัพย์ ไปกราบไหว้บูชานะคะ ในขณะนี้นายวิสุทธิ์เพ็ญสุภาอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ชาวสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เดินทางมากับภรรยาเพื่อกราบไหว้แล้วก็ถวายน้ำแดงของเล่นจุดประทัด ห้าพัน นัดนะคะ เพื่อแก้บนไอ้ไข่นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เคยเดินทางมาขอเลขเด็ดแล้วกลับไปถูกรางวัลได้เงินมาหลายหมื่นบาทนะคะ ครั้งนี้ก็เลยมา ให้เจ้าอาวาส เจิมเบิกเนตรไอ้ไข่รุ่นมหารวยที่หน้าผากนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตนเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะมาแก้บนนะคะ เขาบอกว่า เลขหางประทัดที่เขาได้คือเลขนี้เลยนะคะ สามสามเก้า กับ เจ็ดสอง นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เลขผ้าแดงนะคะ ทางด้านนายเกื้อกูล นุตาไล ชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ได้นำพัดลมมาถวายแก้บนไอ้ไข่นะคะ เนื่องจากได้รับโชคจากไอ้ไข่ถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมานะคะ และว่ากันว่า คุณเกื้อกูลนี่นะคะ ได้ถูกรางวัลหรือว่าได้รับโชคจากไอ้ไข่หลายงวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ถูกแปดแปดไปนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ คุณเกื้อกูลเขาจุดประทัดแก้บนอีกครั้งนะคะได้เลขปลายประทัดนี่เลยนะคะสองเจ็ดกับสามสี่สี่นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะคนที่เฮงก็จะมาแก้บนนะคะคนไม่เฮงก็จะมาขอโชคขอลาภนะคะนี่เลยนะคะ ส่วนเลขประทัดก็จะให้เห็นนี่นะคะสองเจ็ดกับสามสี่สี่นะคะนี่เลยนะคะ ก็ไอ้ไข่อยู่ที่วัดไหนก็ให้โชคคนแถวนั้นนะนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะนี่เลยนะคะ ก็ไอ้ไข่อยู่ที่วัดไหนใครทราบว่าอยู่ที่วัดไหนจะมีคนไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็ เฮงหรือ เอ่อมีโชคมีลาภ ทุกที่นะคะ ดังนั้นจึงทำให้กระแสไอ้ไข่เรียกได้ว่า fever เลยนะคะตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านเฮงนะคะขอให้ไอ้ไข่นำโชคมากับทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ